Sorry ass D J.
จะยกได้ แปดสิบห้า องศาเลยแต่ว่าพอดี อ่ารถไฟมาเลยจ้า นี่ก็แก๊กข้างล่างหรือเป็นสลิงทำให้อ่าเราเกะกะ
ขึ้นมาใหม่นะคะ
อ่าอันนี้ก็ไปบรรทุกได้เลยค่ะสบายๆห้าตันกันเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับเก่งมิตซูสายแต่งนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อจะนำเจ้าตอนเดียวโฟร์วีลคันนี้นะคะเป็นรถติดตั้งดัมนะคะไปส่งที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ
คันนี้นะคะเป็นตอนเดียวมิตซูบิชิตอนเดียวโฟร์วีลเกียร์ออโต้นะคะของเราจะมีให้เลือกสองสีนะคะมีสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะโหแดดร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ สีขาวนะคะราคาจะอยู่ที่หกอ่าสีขาวจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสีบรอนซ์เงินจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งกันชนหน้าเหล็กนะคะเก่งแถมให้กับลูกค้าเป็นกันชนหน้า เค ที ซี นะคะแบบนี้นะคะคันนี้อ่าแล้วก็ติดตั้งดัมนะคะลูกค้า แล้วก็มาที่ด้านข้างเลยค่ะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเก่งใส่เป็นล้อแม็ก ซุดนะคะเป็นซุดแท้นะคะให้กับลูกค้านะแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางครอสวินเป็นยางมัดทะเลนเป็นยางมัดนะคะดอกเนี่ยค่อนข้างจะดอกใหญ่หนานะคะแล้วก็ลองจะห่างไว้ตะกุยเน้นลุยเน้นเข้าสวนเข้าไร่สวนปาล์มไล่มันไปได้หมดเลยนะคะลูกค้าเป็นสองหกห้านะคะ เจ็ดห้า อาร์ สิบหก แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าใช้ยางแก้มเจ็ดห้าเนี่ยเราจะต้องยกนะลูกค้าอันนี้เก่งยกให้ลูกค้านะคะยกไปนิ้วครึ่งนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ยกเนี่ยเวลาเลี้ยวนะมันจะเบียดซุ้มตรงนี้นะคะลูกค้า ถ้าเราไม่ยกนะมันจะเบียดซุ้มตรงนี้นะฉะนั้นเราต้องยกนะคะถ้าพี่ๆคนไหนบอกไม่อยากยกก็ต้องใส่ยางแก้มเจ็ดสิบเนาะ แล้วก็บันไดข้างนะคะอันนี้เก่งก็แถมให้กับลูกค้าเป็นตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะเวลาขึ้นลงรถนะก็เหยียบขึ้นลงได้ง่ายสบายค่ะแข็งแรงนะคะแข็งแรงมากๆเลยค่ะอ่ายึดกับตัวตัวรถนะเนี่ยเก่งก็ แถมให้กับพี่ๆนะคะอันนี้แถมให้กับลูกค้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวดำนะคะเป็นตัวกระบะดำนะคะที่เก่งติดตั้งให้กับลูกค้าคันนี้นะคะเป็นกระบะ รั้วเนี่ยอ่าเขาเรียกว่ารั้วสามเขาเรียกอะไรอะสามแถวเนาะสูงกว่านี้ก็ทำได้นะคะอันนี้ความสูงเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบเซนเอ้ยสองเมตรสี่สิบเซนค่ะขอโทษค่ะ แล้วก็ตัวซุ้มเนี่ยเราก็ทำยื่นออกมาให้ครอบนะคะให้ครอบพอดีกับล้อตรงนี้นะคะตามที่กฎของขนส่งกำหนดนะคะจะได้ไม่ผิดกฎหมายเนาะอ่าคันนี้บรรทุกได้ห้าตันนะคะเดี๋ยวจะพามาดูว่า ทำอะไรให้กับช่วงล่างบ้างเนาะอันนี้นะคะเป็นกระทะผ่านะคะของยี่ห้อ ที ซี พี วาย นะคะเป็นเพลาของ ที ซี พี วาย ด้วยนะคะเป็นกระทะผ่านะคะแล้วก็แหนบนะคะมาดูที่แหนบนิดนึงค่ะอ่าแหนบ จะเห็นว่าแหนบเนี่ยเสริมจะไม่เหมือนสามตันนะลูกค้าอันเนี้ยจะเป็นสิบสองมิลนะคะจะเสริมแสม <laughs> จะเสริมข้างบนเนี่ยนะคะหกเส้นแล้วก็ข้างล่างอีกเส้นหนึ่งอันนี้จะเป็นแหนบจากโรงงานนะคะเป็นแหนบสิบสองมิลนะลูกค้าให้หกเส้นแล้วก็จะเห็นว่าแหนบนะคะค่อนข้างจะหนามากๆนะคะตัวของแหนบนะคะตับใหญ่มากๆเลยนะคะส่วนโช้คเนี่ยเก่งก็ทำเป็นโช้คไขว้นะคะทั้งหมดเนี่ยสี่ต้นนะคะเป็นโช้คไขว้นะคะเป็นโช้คสำหรับบรรทุกนะแกนยี่สิบค่ะอ่าแกนยี่สิบนะคะหนึบแน่นนะคะขับไปเนี่ยกันโคลงได้อย่างดีนะคะเสริมคานโช้คขึ้นมาส่วนตัวเพลาลอยนะคะเสื้อเพลาของเราเนี่ยก็รับประกันกันหักให้นะคะอันนี้เป็นของ ที ซี พี วาย เห็นไหมคะแกนใหญ่มากๆนะคะอันนี้สำหรับบรรทุกห้าตันเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอ่าบูทตรงเตงนะคะ บูทตรงเตงอันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะเป็นเหล็กหกมิลนะคะ ไอ้พวกนี้มันต้องอาจจะระบีนะลูกค้านะ ทุกเดือนนะลูกค้าต้องอาจจะระบีนะคะตรงเตงอันนี้เก่งก็เปลี่ยนให้นะคะใช้งานจะได้ใช้นานๆนะลูกค้าตัวตัวตรงเตงอันนี้นะถ้าเกิดว่าดูแลเนาะมันต้องมีจุดไหนที่ต้องใส่จระบีอะไรเงี้ยลูกค้าก็อาจจะระบีนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวเพลาลอยก็มีการย้ำน็อตนะลูกค้ามันก็จะได้ใช้ได้นานเลยนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าเหล็กรางรถไฟเนาะลูกค้าเหล็กรางรถไฟเนี่ย เวลาที่เราดึงอันนี้ออกมานะคะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ดึงสลักอันนี้ออกนะคะแล้วอันนี้ก็จะลากออกมานะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดฝาท้ายตัวนี้อันนี้เป็น bumper นะ เหล็กรางเนี่ยมันจะออกมารองนะแล้วก็อันนี้เป็น bumper ที่เขาไว้รองเนาะ ก็จะแข็งแรงนะคะลูกค้า แล้วไฟท้ายอ่าไฟท้าย อันเนี้ยมันจะให้ตัวได้แบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบอิสระนะคะเวลาเข้าไปถอยโดนอะไรเงี้ยไฟท้ายก็จะไม่แตกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ตะแกรงเนี่ยอ่าก็บอกเก่งได้นะเก่งสามารถทำตะแกรงที่สำหรับครอบไฟท้ายให้ลูกค้าได้อีกแบบหนึ่งนะคะฝาถังน้ำมันนะคะอันนี้เก่งก็ทำเป็นกุญแจปิดครอบให้นะมีตัวล็อกนะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาขโมยน้ำมันของเรานะคะหรือเปิดโล่งๆเอาไว้เนาะทำฝาครอบให้นะคะแล้วก็มีบอกด้วยว่าเติมน้ำมันอะไรนะคะลูกค้า ด้านข้างนะเปิดได้นะคะฝั่งนี้ก็เปิดได้นะคะฝั่งซ้ายขวาเปิดได้ข้างหลังเปิดได้รั้วนี่ไม่ใช้ถอดออกได้นะลูกค้าอ่าเราเน้นประโยชน์การใช้สอยนะคะ นี่นะคะจะเป็นรีโมทของตัวดัมนะคะเดี๋ยวเก่งจะยกดัมให้ให้พี่ๆดูเนาะว่าเวลาที่ยกดัมแล้วเนี่ยเสียงเงียบไหมนะคะแล้วก็ยกขึ้นยังไงนะคะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะ จะยกได้แปดสิบห้าองศาเลยแต่ว่าพอดีมีของอยู่ท้ายรถนะพี่ๆนะก็เลยจะ ยก ยกให้ดูได้ไม่สุดเนาะเดี๋ยวของมันจะไหลไหลลงมานะคะ อ่าเสียงเงียบนะคะอันนี้เสียงเงียบเนาะเดี๋ยว พอดีมีกระเป๋า <laughs> มีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังนะลูกค้าเพราะว่าอันนี้เก่งต้องเดินทางไปส่งรถลูกค้าเนาะก็ก็เลยยกสุดไม่ได้นะเดี๋ยวของหล่นลงมานะคะ พอเรายกขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเห็นอันนี้เก่งยกไม่สุดนะจริงๆมันยกได้ถึงแปดสิบห้าองศานะคะก็จะเห็นอ่าข้างในเนี่ยก็จะมีตัวขอจะเป็นตัวกระบอกโช้คนะคะกระบอกโช้คเนี่ยก็ต้องมีการอาจจะระบีมีการดูแล maintenance เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวคัสซีของตัวดัมนะคะที่ที่เราเพิ่มวางเข้าไปเลยนะคะอ่าแล้วก็นี่ค่ะเป็นคานของโช้คนะที่เราเพิ่มให้เราเพิ่มคานให้นะคะเพิ่มคานโช้คให้อีกหนึ่งตัวอันนี้นะคะ อ่าทำให้รถเนี่ยไม่โค้งนะคะนี่นี่ตัวคานตัวนี้นะคะเราก็ทำให้เราติดตั้งเป็นโช้คไขว้ให้ลูกค้าได้นะคะ และคัสซีเดิมๆของตัวรถคืออันนี้แต่ถ้าลูกค้าคนไหนนะอยากไปบรรทุกมากกว่าห้าตันนะคะแล้วก็อยากจะให้เราเสริมคัสซีให้ก็บอกนะคะก็จะทำเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะลูกค้าอ่าซูมมาตรงนี้นิดนึงนะคะเนี่ยค่ะทำเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะคะแล้วก็เสริมทั้งชิ้นให้ยาวเลยนะคะถ้าอยากได้เสริมคัสซีนะคะก็บอกเก่งได้เลยค่ะเดี๋ยวเก่งจัดการให้นะคะ
Sorry ass D J.
อ่าเดี๋ยวเก่งจะยกดัมลงนะคะ เสียงเงียบมากๆนะคะลูกค้า แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์นะคะที่ลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้เป็นชื่อของคุณลูกค้าเองนะคะคุณพี่ชูชาตินะคะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะก็ขอให้เก่งใส่เป็นสติกเกอร์ลายนี้แล้วก็มีชื่อของลูกค้านะคะเก่งก็จัดการให้แบบนี้เลยค่ะเก่งมีสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะคะอยากได้ลายไหนอยากได้ชื่อกิจการชื่อสวนชื่อไร่นะคะก็บอกเก่งมาได้เลยค่ะเดี๋ยวเก่งจัดการให้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถดัมคันนี้นะคะชอบกันหรือเปล่าคะ สำหรับตอนเดียวโฟร์วิวของเรานะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นเกษตรกรนะคะข้าราชการหรือลูกค้าเก่ามิตซูบิชินะคะเราก็มีสิทธิพิเศษนะคะมอบให้กับลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งนะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะรบกวนลูกค้านะคะกดไลค์นะคะกดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งนะคะขอผู้ติดตามเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
Like this.